โอ้โหต้องบอกว่าตารางสีเหลืองเรานะครับตาราง45นาทีแรกนี่คือไฮไลท์เด็ดใครที่ติดตามผมนะครับ นี่ครับ30คู่ต่อวันนะครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์ห้ามพลาดผมบอกแล้วว่าอย่าพลาดผมใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมงนะครับในการคัดสรรมาให้แล้วก็ลงให้ก่อนเกมการแข่งขันที่จะเริ่มด้วยนะครับนี่คือสถิตินะครับที่เราทำกันมา30คู่ชนะไป26คู่ครับแพ้แค่4โอ้โหแสดงความยินดีกับพี่น้องทุกคนกันด้วยใครที่ติดตามในกลุ่มแจ็คอินไซด์ได้รับตารางนี้ทุกคนเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์มีกินมีใช้แน่นอนนะครับและสัปดาห์ที่แล้วโอ้โห30คู่เราชนะวันละ23คู่เสาร์อาทิตย์นะครับตารางแบบนี้ครับผมจะมีให้ตลอดนะครับถ้ามีโปรแกรมการแข่งขันฟุตบอลเยอะนะครับโดยเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเรามีให้อยู่แล้วแต่ต้องมาดูว่าวันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยถ้ามีแข่งเยอะก็สามารถทำให้กันได้ นะครับยังไงก็ฝากติดตามตารางแบบนี้ด้วยแล้วกันนะครับใครที่ชื่นชอบผลงานมาติดตามเพิ่มเติมกันได้นะครับผมจะขึ้นทางเข้าไว้ให้สามารถร่วมครอบครัวเดียวกับผมได้และที่สำคัญตอนนี้นะครับ มีเสื้อให้1ตัวสามารถเลือกสโมสรได้พร้อมแก้วเยติ1ใบนะครับเอาไว้ใส่น้ำดื่มเย็นๆนะครับ อ่ะส่วนวันนี้ครับผมก็ยังมีมาฝากนะครับ1คู่ให้ทุกคนได้ติดตามนะครับหลังจากที่เมื่อวานเนี่ย นะครับผมได้นั่งดูไทยลีกมาเนี่ยค่อนข้างยากนะครับแต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเราก็ยังอาจถือว่ายังทรงตัวนะครับในเรื่องตัวเน้นเชลซี สูงอาร์เซนอลหน้าบอลอาร์เซนอลชุดโครงการ4สกอร์สูงเรามานะครับแต่ว่าเราผิดแค่ของดอร์ทมุนด์ VP แล้วก็ เลเวอร์คูเซ่นที่หูหายไปข้างหนึ่งนะครับวันนี้นะครับผมจะเอาไทยลีกมาฝาก1คู่นะครับด้วยรูปเกมเมื่อวานที่ผมนั่งดูหลายๆคู่มาเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าค่อนข้างยากจริงครับและที่สำคัญเนี่ยรูปเกมของเมื่อวานนี่แหละมันทำให้ผมมาคิดวันนี้ครับได้ทำการบ้านวันนี้เป็นคู่ที่น่าติดตาม 5:30 น.ตราด FC เจอกับทางด้านของบุรีรัมย์ นะครับคู่นี้ผมไปเจาะลึกไส้ในมาให้เรียบร้อยแล้วครับเนื่องจากว่า นะครับวันนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเน้นจริงๆนะครับเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยสังเกตเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าแบงคอกนะครับแบ่งแต้มกับสุโขทัย นะครับแล้วก็ทางด้านของการท่าเรือเนี่ยก็แบ่งแต้มมาทำให้ตอนนี้แต้มอันดับ1อันดับ2อันดับ3เนี่ย มันไม่ได้ทิ้งห่างกันเลยครับห่างแค่แต้ม2แต้มเท่านั้นเอง และนี่คือโอกาสดีของบุรีรัมย์ครับถ้าวันนี้พวกเขาบุกมาเก็บ3แต้มในบ้านตราด FC ได้จะขึ้นจ่าฝูงชั่วคราวทันทีนะครับนี่ครับ นะโอกาสของบุรีรัมย์มาแล้วครับ และผมยังเชื่อครับแชมป์เก่าอย่างบุรีรัมย์ที่เขาเคยได้มาหลายสมัยเนี่ย นะโมเมนตัมของบุรีรัมย์ผมว่าแหมดูแล้ววันนี้ยังดูดีกว่าเพราะว่าช่วงหลังเนี่ยมาดูผลงานของตราด FC รู้สึกว่าทองเริ่มลอกครับต้นฤดูกาลอย่างเก่งเลยครับโอ้โหฟอร์มเหมือนดีมากครับ5นัดแรกไม่แพ้ทีมไหนเลยในบ้านชนะ3เสมอ2หลังจากนั้นมาครับ6 5 6นัดหลังไม่ชนะทีมไหนเลยแพ้ซะส่วนใหญ่ด้วยวันนี้เจอกับบุรีรัมย์เนี่ยผมว่าไม่รอดครับนะผมหวังแค่ ครึ่งแรก1ประตูครึ่งหลังอีก1ประตูก็พอสับบุรีรัมย์นะครับและเงื่อนไขเนี่ยไหลค่อนข้างแรงแล้วด้วยเมื่อวานยังอยู่แค่1วันนี้ 1.25 1.25 น้ำเริ่มแห้งตอนนี้กำลังขยับไปที่ 1.5 แล้ว เชียร์บุรีรัมย์ไปด้วยกันครับนะและยังไงก็ฝากติดตามในไลฟ์สด TikTok แจ็คอินไซด์ V1.2 วันนี้ 5 โมงเย็นและไว้เจอกันครับผม